ก็ขอยินดีต้อนรับที่ได้รู้จักกัน ยินดีต้อนรับที่ได้รู้จักกัน เราจะอยู่ไกลแค่ไหน โทรศัพท์ก็อยู่ใกล้
โทรศัพท์ก็อยู่ใกล้
ใช่ อยากจะคุยอะไรให้มันบรรเทาความเครียดก็ได้ อยากจะแนะนำ จะแลกเปลี่ยนความคิดก็ได้ จะสื่อสารด้านอะไรก็ได้ทั้งนั้น นี่น้องชื่ออะไรนะ น้องชื่ออะไรนะ
อ๋อ ผมชื่อเนี่ย เป็นภาษากะเหรี่ยงใช่ไหม
ใช่ ใช่ ภาษากะเหรี่ยงก็ได้ ภาษาไทยก็ได้
ภาษาไทยนี่ ยุทธชัย ยุทธชัย
ยุทธชัย อยู่พบพระ อยู่ใกล้ถนนหรือเปล่า หรือว่าอยู่บนดอย
อยู่บนดอย อยู่บนดอย
จากบ้านน้องไปที่อำเภอพบพระนี่ไกลเท่าไหร่ ไกลกี่กิโล
8 กิโล
8 กิโล นั่น 8 กิโลก็ไม่ไกลเนี่ย
ไม่ไกล
อยู่ที่พบพระ อยู่หมู่บ้านชื่ออะไรนะ
บ้านซอระแตะ
อ๋อ ไม่ใช่ดอยมูเซอเนาะ
ดอยมอเซอนี่ใกล้ๆ แหละ
อ๋อ ใกล้ๆ อ๋อ ใกล้ๆ ดอยมูเซอแล้วเหรอ
ดอยมอเซอ
เวลามี
ชาวอาข่า ชาวอีซอ
เวลามีโอกาสก็พี่จะไปหาบ้านนะ
ไม่เป็นไร มาเที่ยว อันนี้ชาวอะไร ชาวคริสต์
ฮะ
อันนี้ชาวคริสต์ ชาวพุทธ
อ๋อ ผมเป็นชาวพุทธ
ชาวพุทธเหรอ แต่ผมเป็นชาวคริสต์
มันก็ดี ชาวคริสต์ ชาวคริสต์หรือชาวพุทธ เราก็พูดภาษาเข้าเรื่องไง
คนเราเกิดมานี่ต้องเจอความทุกข์ทุกคนแหละ
ใช่ ใช่
หรือจะไม่มีตังค์ หรือมีตังค์
ครับ
เราต้องแบ่งภาระให้
ใช่
ยังไงยังไงเนี่ย คนเราเนี่ยต้องรักพระเจ้า รองลงมาต้องรักพ่อแม่
ใช่
รักพระเจ้าเสร็จแล้วก็ต้องรักพ่อแม่ คนที่ไม่รักพ่อแม่เนี่ยถือว่าเป็นลูกหลานที่ทดแทนบุญคุณพ่อแม่มันไม่ได้
ใช่ ใช่ ผมก็อยากจะคุยเรื่องที่ว่าพ่อแม่สำคัญขนาดไหนต่อลูก ต่อลูกๆ ทุกคนเนี่ย อยากจะได้ความรู้สึกจากทุกคน ผมจะสัมภาษณ์ทุกคนว่าพ่อแม่มีอะไร มีพระคุณมากมากขนาดไหนต่อลูกทั้งปวง เนี่ยน้องช่วยอธิบายว่า ลูกควรทำยังไงต่อพ่อแม่ หรือไม่ต้องทำยังไงต่อพ่อแม่ ต้องทำให้พ่อแม่เสียใจ หรือจะทำให้พ่อแม่ดีใจเนี่ย น้องช่วยบรรยายออกอากาศให้หน่อย
จุดหลักๆ เนี่ย ขึ้นอยู่กับพ่อแม่นะ แต่พ่อแม่นี่ต้องสอนลูกหลานตั้งแต่เนี่ย เข้าวัด เข้าโบสถ์ สิ่งอบายมุขที่มันไม่ดีเนี่ย เพราะว่าเด็กรุ่นแถวเยาวชนเนี่ย มันต้องแนะนำให้สิ่งอบายมุขมันเยอะแยะไป เหล้า บุหรี่ กัญชา ยาบ้าเนี่ย ถือว่าถ้าแนะนำที่ดีเนี่ย ลูกต้องไปเข้าวัดเข้าโบสถ์นี่มันจะดีกว่า
แล้วเขาไม่ยอมอ่ะ เขาไม่ยอม
เวลาตอนโตขึ้นมานี่ ถ้ารู้จักบุญคุณของพ่อแม่เนี่ย มันจะรู้สึกที่ต่อไปวัดไปโบสถ์เนี่ย มันจะรู้สึกดี มันจะแยกออกอะ ถ้าไม่เข้าโบสถ์วัด มันขึ้นอยู่กับสิ่งอบายมุขที่มันไม่ดีอะ
เออ ตัวนี้
พ่อแม่เนี่ยตัวแทนของลูกเนี่ย ยังไงยังไง พ่อแม่ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีเหมือนกันเนี่ย
ครับ
ถ้าพ่อแม่กินเหล้ากินยาเนี่ย แต่ลูกเนี่ยมันจะเสียใจ เพราะว่ามันคุมสติมันไม่ได้
ใช่
ถ้าไม่เข้าโบสถ์นี่มันไม่ดีเหมือนกัน
แต่พี่ไปเห็นบางคนเนี่ยพ่อแม่เหล้าไม่ติด ยาไม่ติด อะไรก็ไม่ติด แต่ลูกมาติดยาบ้า ลูกมาติดเหล้าติดยาเนี่ย
อันนั้นเนี่ยต้องฟื้นฟูเนี่ย ยังไงยังไงเด็กเนี่ย เยาวชนเนี่ย ถ้าสมมติว่ามาติดยาเมื่อไหร่ ถ้าลูกพ่อแม่พูดมาไม่ฟังเนี่ย ต้องให้กฎหมายมาช่วยหน่อย
เออ งั้นแหละ
ให้กฎหมายมาช่วยอะ เพราะว่าลูกมาติดยาปุ๊บเนี่ย พ่อแม่สอนไม่ได้ ถ้าสมมติว่าลูกมันไม่ดีขนาดไหนเนี่ย พ่อแม่อย่ารักจนถึงวันตายนั่นแหละ
ใช่ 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 ต้องแบกภาระไปถึงวันสุดท้ายนั่นแหละ
ท้ายเลย คนที่เสียใจหนักที่สุดก็คือพ่อแม่แหละ
ใช่ ใช่
ถ้าสมมติว่าพ่อแม่เอาไม่ได้ มันต้องแก้ที่ถึงที่สุดแหละ ถ้าสมมติว่าพ่อแม่แก้ไม่ได้เนี่ย ต้องปล่อยตามบุญเนี่ย ตามเวรตามกรรมนั่นแหละ ต้องให้รัฐบาลมาช่วยหน่อยๆ ใช่ ถ้าสมมติว่าดูคนนี้มันไม่ดีแล้ว ยกให้ผู้ใหญ่ก็ได้ ไปบำบัดทุกข์บำรุสุขอะ เวลามันจะรู้สึก ถ้าสมมติว่าไปอยู่ในเด็ก มันไม่ใช่คุกเนาะ จะสวดมนต์ ไหว้พระ ทีหลังถ้าสมมติว่ามันรู้สึกตัวทีหลังเนี่ยมันจะแก้ถูกวิธีอยู่
ใช่ พ่อแม่มีลูกมีหลานมาเพื่อฝากชีวิตให้กับลูกกับหลานเนี่ย ลูกหลานมาติดยาเนี่ยไม่เอาไหนเลย ไม่ทำมาหากินแล้ว พ่อแม่เสียใจขนาดไหน เขาไม่สนใจอ่ะ
ถ้าสมมติว่าลูกนี่มันต้องสนใจแล้ว จะดีไม่ดีมันก็คือลูกกันใช่ไหม
ใช่ ใช่ เราตัดขาดมันได้ไง แต่เราสอนให้ดี มันก็ไม่ดี มันก็ไม่ยอมอ่ะ
ถ้าสมมติว่ามันไม่ยอมต้องปล่อยทางกฎหมายนั่นแหละ
ปล่อยทาง
ผู้ใหญ่ ถ้าสมมติว่าเสนอผู้ใหญ่เสร็จปุ๊บแล้วมันเข้าศูนย์บำบัดอะ ศูนย์บำบัดเสร็จปุ๊บแล้วก็ ไปทางโน้นเขาจะแนะนำเหมือนกันแหละ อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งเขาจะสวดมนต์สวดอะไร เขาจะทำอย่างเงี้ย ที่ไหนเข้าแถวบ้านเรานั้นมันดีขึ้นหลายคนแล้ว ตอนแรกๆมันดื้ออะ พ่อแม่พูดไม่ฟัง อะไรก็มาก็ไม่ฟัง ถึงเวลาแล้วก็ เขาจะรู้สึกตัวว่า เออ ไปโน่นมาเจอ บางคนดีขึ้นเยอะเลย บางคนถ้าสมมติติดคุกมา 3-4 ปีแล้ว ลงไปโน่นไปฝึกอะ มันสร้างบ้าน มันสร้างบ้านปลูกบ้านอะไร มันทำได้หมดอะ ตอนแรกดื้อเยอะ
ตอนที่
ถึงเวลาไปอยู่ในคุก 5-6 ปี โอ้โห กลับบ้านทีเลย อาชีพเขามีนะ
ตามที่พี่ไปเห็นเนี่ย บางคนเนี่ย พ่อแม่บอกยังไงก็แกไม่สนใจ แกมีแต่นอน มีแต่ไปเที่ยว ไปเที่ยวเพื่อน เออ ไปตลอดเลย พ่อแม่เขาว่าเมื่อไหร่ก็เถียงกันไปเถียงกันมาเงี้ย
เออ ใช่ ใช่ มีเยอะแถวตลาดแต่นี่มีเหมือนกันแหละ หมู่บ้านเยอะแหละ ตลาดแต่ 400 กว่าหลังคาเนี่ย มีทุกอย่างอ่ะ
พ่อแม่ก็เสียใจว่า เออ ถึงเป็นพ่อเป็นแม่พูดแล้วลูกไม่ฟังเนี่ย พ่อแม่เสียใจขนาดไหน พ่อแม่แก่ พ่อแม่แก่แล้ว ทำมาหากินไม่ได้แล้ว ทำงานเขาไม่รับแล้ว เออ มันอย่ามาขี้เหล้าขี้ยาเนี่ย พ่อแม่จะเอาชีวิตไปไว้ที่ไหน
เออ ถ้าอย่างนั้นนะเนี่ยต้องไปคุยกับผู้ใหญ่นั่นแหละ คุยกับผู้ใหญ่ แต่พ่อแม่มันต้องเซ็นผ่านเนี่ย เซ็นผ่านแล้วรัฐบาลมันจะช่วยอะ ไปอยู่ใน เขาเรียกว่าศูนย์บำบัด เออ
แต่ทาง
ศูนย์บำบัด
ทางที่ดีเขาต้องสมัครไปเองอ่ะ มันบางคนถ้าพ่อแม่จะให้มันไปบำบัดเอง มันจะโทษพ่อแม่ว่า เออ พ่อแม่จะให้มันมาไปนี่ไปนู่น ไปติดคุก ไปบำบัดอะไร เขาก็ไม่ยอมอ่ะ
เพราะเรื่องนั้นมันไม่ใช่เกี่ยวกับติดคุกอะ
เออ
เพราะว่าบาทอะ
ใช่
มันไม่ใช่ติดคุก แต่รัฐบาลมันต้องเสนออีกทีหนึ่ง ตอนการกินอะไรเขาจะเสนอให้หมดอะ
ใช่ ใช่
ได้คุกเนี่ย ถึงเวลามันจะรักษาตัวเสร็จ แล้วก็ทางการหมดฤทธิ์เมื่อไหร่เนี่ย เขาจะรู้สึกตัว เพราะไอ้พวกนั้นมันไม่รู้สึกตัว
ใช่ ใช่
ตีพ่อตีแม่หาทั่วแหละ มันจะนอนทั้งกลางวันกลางคืนแหละ
ใช่ มันมี
มีหมด
มี พี่ไปเห็นเด็กที่ดมกาว เด็กที่เสพยาบ้า เด็กที่ทำอะไรที่ไม่ดีต่อพ่อแม่ พ่อแม่ห้าม ห้ามยังไงก็เขาไม่ยอม เขาจะไปเรื่อยๆ เขาว่าชีวิตของเขา เขาจะทำอะไรก็ช่างเขาเนี่ย เราจะ
อันนั้นมัน
ทำไง
ถ้าอย่างนั้น ถ้ามาเกินสมเหตุสมผลปุ๊บเนี่ย พ่อแม่มารักษาไม่ได้ เพราะมันเป็นทาสของยาแล้วพวกนั้นเนี่ย
ใช่ ใช่ เป็นทาสยาเสพติดแล้วไง
ถ้ายาเสพติดปุ๊บเนี่ย มันขึ้นอยู่กับพ่อแม่นั่นแหละ ขึ้นอยู่กับพ่อแม่ปุ๊บ ถ้าพ่อแม่สนับสนุนปุ๊บเนี่ย ให้กับทางผู้ใหญ่ ถ้าผู้ใหญ่มาจะเสนอทางอำเภออะ ทางอำเภอปุ๊บเนี่ยมาแก้ตอนที่มันไม่สายอะ ถ้าแก้
ใช่
สายเกินเนี่ย แก้ตอนที่มันไม่สายเกินแก้เนี่ย
พ่อแม่อุตส่าห์เลี้ยงมาโตขนาดนั้น 20 กว่าปี 30 กว่าปี ไม่รู้ที่ไปที่มาเนี่ย โอ้ พ่อแม่เขาบอกกับพี่ว่า จะทำยังไงก็มันผิดกันหมดอะ ไม่รู้จะทำอะไรที่จะได้ลูกดีๆ มาทำมาหากิน เลี้ยงลูก เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ตอนที่พ่อแม่แก่ อายุแก่ ทำอะไรก็ไม่ได้อะ
ถ้าสมมติว่าถ้าเจอเรื่องอย่างนี้นี่ ก็แนะนำทีเดียว ไปอยู่กับขึ้นศูนย์บำบัดนี่แหละ ไปเป็นองค์กรกองศูนย์บำบัด ถ้าไม่ทำอย่างนั้นนี่มันไม่ได้อะ เพราะว่าลูกมันเป็นทาสยาอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ เขาเป็นทาสยาแล้วเขาไม่รู้ดี
ไม่รู้
ไม่รู้ดี ไม่รู้ชั่ว ชั่วแล้วเนี่ย
มีไก่ก็ขโมยไก่ มีอะไรขายหมดนะพวกนั้น
มันที่ติดยาเสพติด เขาไม่ยอม เขาไม่ยอมว่าเขาเป็นคนดี เขาเป็นคนดีแล้ว เขาเป็นคนที่ติดยาอะไรนะ เขาไม่ได้รับว่าเขาทำผิดเนี่ย เขาไม่ได้รับว่าเขาเป็นทาสยาเนี่ย
มันเป็นทาสยาเนี่ยมันต้องโยนให้กับรัฐบาลนั่นแหละ ให้ผู้ใหญ่เสนอไปเลย เสนอปุ๊บแล้วพ่อแม่เซ็นชื่อ เซ็นชื่อปุ๊บแล้วเข้าศูนย์บำบัดอะ
เขาว่า
แต่มันไม่ได้อยู่ในคุกเนี่ย พวกนั้นมันไม่ได้อยู่ในคุก
อยู่
เพราะว่าเป็นคนป่วยอะ มันไม่ได้ค้ายา มันไม่ได้ทำอะไร เพราะมันติดยา มันเป็นทาสยาอยู่อะ
ใช่ ใช่
ถ้าปล่อยไว้นานๆ ถ้าสมมติว่าทำเกินเหตุปุ๊บเนี่ย พ่อแม่ก็เสียใจเยอะกว่ามาอยู่ในศูนย์บำบัดเนี่ย
ใช่ ใช่ พ่อแม่อายุ 60 70 แล้ว ลูกยังเป็นทาสยาเสพติดเนี่ย โอ้ พ่อแม่ต้องหมดหวังแน่ๆ ไม่มีที่พึ่งอ่ะ
คนเราเนี่ย เด็กเนี่ย วันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้านั่นแหละ
ใช่ ใช่
อนาคตเนี่ย มันเป็นเด็กอ่ะ ถ้าสมมุติอายุ 20 กว่าๆ ถ้าเข้าศูนย์บำบัดได้เมื่อไหร่เนี่ย มันจะดีขึ้นเยอะเลย ชอบแต่นี่หลายคน
ก็อยากจะให้น้องเนี่ย ประชาสัมพันธ์ว่า ผู้เป็นลูกเนี่ยควรทำสิ่งที่ดีเพื่อพ่อแม่ อย่าไปทำสิ่งที่พ่อแม่เสียใจ อย่าที่ทำสิ่งที่พ่อแม่ไม่มีที่พึ่ง น้องช่วยประชาสัมพันธ์ให้ลูกที่เขาไม่คิดดี ให้เขาจะได้เป็นคนดีสักวันในข้างหน้า
คนดีเนี่ย คนเราเกิดมาเนี่ย มันต้องคิดอะ ตอนแรกๆ เนี่ยเด็กเนี่ย กำเนิดของความดีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับธรรมะ ศีลห้าเนาะ ถ้าสมมติว่าเนี่ย เข้าวัด เข้าโบสถ์ แต่ต้องเชื่อฟังพ่อแม่ เพราะว่าคนเราเนี่ย ถ้าไม่เชื่อฟังพ่อแม่นี่ มันจะหลงที่ทางที่ผิดอะ
ใช่
เพราะคนเป็นพ่อแม่นี่จะสอนลูกว่า ไปขโมย ไปลักทรัพย์ มันไม่มีอะ
ใช่ ใช่ ใช่
คนที่รักลูกเนี่ยมันก็รักลูกกันทุกคนแหละเพราะลูกเดี๋ยวนี้นี่ชีวิตเยาวชนเนี่ย
ใช่
หนักหนาสาหัสเพราะอะไร ก็อยากลองทุกอย่างอะ ไอ้พวกนี้นี่ ถ้าไม่กินเหล้ามันคุมสติได้เยอะ ถ้ากินเหล้าเมาขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
ใช่
ชีวิตมันชั่ววุ่นเนี่ย
ใช่
เพราะว่าอายุ
กินเหล้า
17 18
กินเหล้าขี้ยามาเนี่ย มาตีลูกตีเมีย มาเถียง มาทะเลาะเบาะแว้ง โดยไม่ใช่สาระที่จะมา
ถ้าว่า
ทำลายชีวิต ทำลายครอบครัว
ทำลายครอบครัวมีเยอะ
ใช่ กินเหล้าเมายามาอาละวาด มันตีนี่ มันทุบนี่ทุบนั่นอ่ะ มันไม่ดี
มันมีอ่ะ มันมีอ่ะ เพราะว่ามันกินเหล้ากินยา มันคุมสติไม่ได้
ใช่ มันดื่มน้ำเมา มันไม่เป็นประโยชน์ซะหน่อย มันก็เอาเรื่อยๆ
ถ้ากินเยอะเกินกำลังปุ๊บเนี่ย
ใช่
จะทำให้ร่างกายเสียอีก
ใช่ ใช่
และบางทีคุมสติไม่ได้อะ แล้วก็ทำให้เรื่องวุ่นวายกับคนอื่น
ใช่ ใช่
เพราะเด็กเยาวชนเนี่ย ถ้าสมมติว่าพ่อแม่เนี่ยส่งลูกเรียนตั้งแต่เล็กๆ เนาะ ถ้าเสียทีเดียวเนี่ย เสีย เพราะว่ากินเหล้ากินยาปุ๊บเนี่ย พ่อแม่เนี่ยก็เสียใจยิ่งเลย
ใช่ ใช่
เพราะหมู่บ้านเรามันก็มีเหมือนกัน มีเยอะเหมือนกัน ว่าค่ายาบ้านี่แหละ ยาบ้าเหล้า เพราะเหล้านี่มันเป็นตัว
ใช่
โอ้โห
เหล้าก็เป็นยา เป็นยาพิษอีกตัวหนึ่ง ยาเสพติด ยาบ้าก็เป็นยาที่มันไม่ใช่จะมาติดยาแล้วจะดีขึ้นเนี่ย ติดยาแล้วจะดี จะร่ำรวย มันไม่ใช่อะ จะขยัน มันขยันไม่ได้แล้ว มันต้องหาทางที่ไม่ดี มันเดินทางที่ผิด
เดินทางที่ผิดแหละ ก็ผู้ใหญ่ ผู้บางคนก็ไม่ฟัง เขาจะปล่อยอะ แถวเขา แต่บ้านเราเนี่ยเขาจะปล่อยอะ เขาดูมันไม่ดีแล้วผู้ใหญ่จับแหละ ต้องจับอะ ไม่จับมันไม่ได้อะ
ใช่ ใช่
เพราะหมู่บ้านใหญ่นะ หมู่บ้านนี่ 400 กว่าหลังคาเนี่ย
ใครดื้อ
ก็ต้อง
หน้าที่ของผู้ปกครองต้อง
ผู้ปกครองต้องเป็น
บัง ใช่
แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ดำเนินต่อ ดำเนินปุ๊บแล้วก็เข้าศูนย์บำบัดอะ
ใช่
เข้าศูนย์บำบัดปุ๊บเนี่ย ถ้าสมมติว่าหายตามเป็นปกติแล้ว ถ้าเขารู้สึกตัวแล้วเขาจะกลายเป็นคนดีได้
ใช่ ใช่ อันนี้เขาว่า เขาส่วนมากเขาจะว่าเขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว อายุ 20 กว่าปีแล้ว ชีวิตก็เป็นของเขา เขาจะทำอะไรก็แล้วแต่เขาเนี่ย ไม่ต้องไปพูดเขา เขารู้เรื่องมากกว่าพ่อแม่เนี่ย
มันรู้ในทางที่ผิดเนี่ย
ใช่ไง
มันรู้ในทางที่ผิดเนี่ย คนเรานี่จะเก่งเสมอคนเดียวมันไม่ได้ ถ้าผิดต้องแก้
ใช่ ไม่มี
มันขึ้นอยู่กับพ่อแม่ ยอมให้ไหม ถ้ายอมให้แล้วก็ไปเสนอกับทางผู้ใหญ่ไปเลย ไปเสนอกับทางผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่มันจะส่งต่อแหละ ทางราชการเนี่ย กลัวอย่างเดียวมันจะเป็นทาสยานั่นแหละ ถ้าเป็นทาสยาปุ๊บเนี่ย พ่อแม่มัน
ใช่
รับไม่ไหว ใช่ ต้องรับจนไหวอะ
ใช่ นี่พ่อแม่ต้องลำบากจนวันสิ้นชีวิตอ่ะ เขาดูแล เขาไม่สามารถดูแลพ่อแม่ พ่อแม่จะไปพึ่งใครอะ
คนที่จะเสียใจเยอะที่สุดก็คือพ่อแม่แหละ
ใช่ ใช่ พ่อแม่เสียใจเลย ทุกวันนี้พี่ไปเห็น พี่ไปเจอหลายคนเนี่ยทะเลาะกับพ่อแม่ ว่าพ่อแม่ไม่ดี ไม่ให้ตังค์มัน พ่อแม่มันขี้เหนียวเนี่ย ด่าพ่อด่าแม่ ตัวเองมีแรงขนาดช่างยังไม่ไปทำมาหากิน ยังมาเดือดร้อนพ่อแม่ว่าพ่อแม่ไม่ให้ตังค์
ใช่ ใช่
โอ้ อายุ 20 กว่าปี 30 ปีแล้ว ยังมาขอตังค์พ่อแม่ เขาคิดยังไงอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าลูกเนรคุณเนี่ย เพราะมันเป็นทาสยานั่นแหละ
ใช่
ถ้าไม่เป็นทาสยาในคนอายุ 20 มันก็เบญจเพสนั่นแหละ
ตัวเองใหญ่ ตัวเองโตเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้ว มันไม่รู้ตัวละ ไม่รู้ผิด ไม่รู้ถูกอ่ะ น่าตัวเองต้อง น่าตัวเองต้องรับผิดชอบพ่อแม่ ต้องทำมาหากินเพื่อพ่อแม่ ยังมาเดือดร้อนพ่อแม่ พ่อแม่ไม่เลี้ยงดู ไม่ให้ตังค์ ไม่ให้เงินเนี่ย พ่อแม่แก่ 60 กว่าปี 70 ปีแล้ว พ่อแม่จะให้ตังค์ได้ไงอ่ะ
ก็ให้ได้ที่ไหน ก็อายุป่านนี้แล้วมันต้องทำมาหากินบ้าง บางคนเดี๋ยวรุ่นนี้เนี่ยเขาเรียกการศึกษาเนี่ยมันมีทั่วอยู่แล้ว กลัวอย่างเดียวมันจะเป็นทาสยานั่นแหละ
ใช่
ถ้าเป็นทาสยาถ้าแก้ไม่ได้เนี่ย พ่อแม่พูดมาไม่ฟังเนี่ย แล้วจะเอายังไง พ่อแม่จะทนไหวไหม
ใช่ ใช่
ต้องขึ้นกับทางพ่อแม่ตัดสินใจไปเลย เข้าไปศูนย์บำบัดนั่นแหละ ทางผู้ใหญ่ แต่พ่อแม่มันต้องเซ็นชื่ออะ เซ็นชื่อปุ๊บเนี่ยเขาจะจัดการเองแหละ
ใช่
ดีกว่าที่ลูกทำผิดมันไม่หนักเนี่ย ถ้าทำผิดหนักเนี่ยมันเข้าคุกอย่างเดียวอะ
ใช่ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยดูเด็กลำบากเนี่ย พ่อแม่จะดูไม่ติด แต่
ไม่
ลูกจะดูติดไหม ถ้าพ่อแม่ยากจน พ่อแม่ทำมาหากินไม่ได้ ลูกจะดูติดไหม ลูกจะคิดได้ไงว่าจะปล่อยให้คนแก่นี่ลำบาก หรือว่าเราต้องไปทำมาหากินเพื่อเขาเนี่ย ไม่มี บางคนก็ไม่มีความสำนึกจริงๆ
ไม่มีความสำนึกจริงๆ มันต้องแก้อย่างเดียว เพราะถ้าขึ้นอยู่กับรัฐบาลนั่นแหละ เข้าอยู่ศูนย์บำบัดมันก็มี ซอแต่นี่โดนบำบัดมาหลายคนอ่ะ มันเป็นทาสยาน่ะ
ใช่
จนกว่าพ่อแม่พูดมาไม่ฟังนี่ พ่อแม่นี่มันไม่คุยเลย เขาปล่อยลูกไปตามอย่างนั้นแหละ
ใช่
จบๆ แต่มันถ้าไม่ตายมันก็อยู่ในคุกนั่นแหละ
ใช่
ไปอยู่ในคุกก็รู้สึกตัวกลับมาบางคนก็ดีอะ
ใช่ ไม่ใช่ว่าคนดีๆ แล้วพ่อแม่จะด่าจะว่า มันไม่ใช่ บางคนเขาไม่เข้าใจ เขาว่าเขาทำดีแล้ว พ่อแม่ยังด่า พ่อแม่ยังทำไม่ดีให้เขา แต่ตัวเองเขายังไม่มีความสำนึกว่าเขาทำผิดอะไรเนี่ย เขาจะปฏิเสธทุกข้อหาทุกเรื่องนะ
มันปฏิเสธทุกข้อหามันไม่ได้หรอก ยังไงยังไงนี่ ถ้าสมมติว่ามันเกิดภายในหมู่บ้านนี่ เขาจะรู้สึกอะ
ใช่
เห็น
ใช่
ถ้าสมมติว่าถ้าบางคนนี่ มันแก้ก็แก้ยากเหมือนกันแหละ
ใช่
วิธีทำเนี่ยมันต้องมีทางแก้อยู่แล้ว
ใช่
แล้วเจ้าของนี่จะปฏิบัติไหม ถ้าไม่ปฏิบัติก็แล้วแต่
ใช่ ใช่ครับ ฉะนั้นวันนี้เราคุยถึงเรื่องที่ไปหลงทางในด้าน ในทางผิดๆ ในทางที่ติดยาเสพติดแล้วพ่อแม่จะเสียใจขนาดไหน พ่อแม่จะมีที่พึ่งไหม ถ้าลูกนะ วันหน้าลูกต้องมีลูก ลูกต้องมีลูกเหมือนกัน ลูกต้องเป็นพ่อเหมือนกัน ลูกจะเป็นปู่อีกสักวันหนึ่งในข้างหน้า ดูซิว่าลูกๆ ทั้งหลายที่ไม่ยอมรับว่าทำผิดหรือไม่ทำผิด ก็ในอนาคตจะรู้สึก ทุกวันนี้พ่อแม่เป็นพ่อแม่ แต่อีกวันหนึ่งข้างหน้าเราจะเป็นพ่อแม่ของลูก เราจะมีความรู้สึกยังไงใช่ไหม
คนที่ผิด คนที่ไปทางที่ดี กำลังใจเขา
ใช่
ต้องให้กำลังใจด้วย เพราะว่าทางผิดเนี่ย เขาจะแนะนำให้ทางที่ดีเนี่ย มันจะโทษพ่อ มันจะโทษลูก มันไม่ได้ มันต้องแก้ด้วยต้นเหตุเนี่ย
ครับ ครับ
เพราะเสียอบายมุขนี่ เดี๋ยวนี้จะทำให้ลูกหลานนี่เสียเยอะ
ใช่
คนที่ได้ตังค์นี่ไม่ใช่พวกเรา คนที่ได้ตังค์นี่มันเป็นคนอื่นน่ะ
ใช่ ใช่
หลีกให้คนที่มัน
ครับ
ถ้าติดเมื่อไหร่มันจะเป็นทาสของเขาแหละ
ครับ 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 วันนี้
เราต้องไปทางสายบุญเนี่ย
ครับ ครับ
ให้ลูกเข้าวัดเข้าวาเข้าโบสถ์เนี่ยมันจะดีไปอย่างหนึ่ง เสียอบายมุขหนักๆ มาก็คือเหล้านี่แหละ ตอนแรกๆ มันคือเหล้า
ใช่
เหล้า เหล้าไทย ไทยอื่นอีก
ใช่
เหล้านี่เขาว่ามันดี มันไม่ดีตรงไหนอะ
ครับ ครับ มันไม่มีอะไรดีเลยอะ
คนกินเหล้าเนี่ยปีต่อปีเนี่ยมันตายเยอะกว่าคนติดยาบ้าอีก
<laughs>
แค่อายุ 30 กว่าๆ แถวบ้านเราเนี่ยมันตายเยอะนะ บางคนนี่ขับรถชน บางคนนี่กินเหล้ามันติดโรคติดอะไร ท้องผูกอะไรตายเยอะ
ครับ ครับ วันนี้ขอคุยกันแค่นี้ก่อนนะ ขอสวัสดี ให้มีความสุขมากๆ นะ มีสุขภาพดีเนอะ
ขอให้พระเจ้าอวยพรให้มีความสุข
ครับ ความเจริญ ครับ วันหลังเจอกันใหม่นะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ